สวัสดีน้องนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยพบกับน้องๆอีกแล้ว ในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดภูมิใจในภาษาไทยของเรา วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับหลักภาษาไทยเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันเลยนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้เรื่องคำพ้อง ในหนังสือภาษาพาที หน้าหนึ่งร้อยเจ็ด ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำพ้องกันนะคะ ค่ะเรามาดูคำว่าคำพ้องนะคะ คำว่าพ้อง พอองอพอง ไม้โทพ้อง คำว่าพ้อง หมายถึงต้องกัน ตรงกัน เหมือนกัน หรือซ้ำกันนะคะ ลักษณะของคำพ้อง คำพ้องคือคำที่มีลักษณะเหมือนกัน หรือซ้ำกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราแบ่งคำพ้องออกเป็นสามประเภทก็คือคำพ้องรูป พ้องเสียง และคำพ้องทั้งรูปและเสียงนะคะ คำที่พ้องทั้งรูปและเสียงก็อย่างเช่นคำว่าแกะ นะคะ คำว่าฟัน คำว่าขัน เนาะ ซึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่สามนี้ น้องจะเรียนคำพ้องอยู่สองประเภทก็คือ คำพ้องรูปกับคำพ้องเสียงนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับคำพ้องเสียงกันนะคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ
คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน สระผมในสนามที่จังหวัดสระบุรี สะสระเหล่านี้หน้าตาเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสี ยง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน กำมือมีกำคุณธรรมทำดี ศัพท์เหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง
เรามาดูเกี่ยวกับคำพ้องเสียงกันนะคะ คำพ้องเสียงก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน หรือมีความหมายต่างกันนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้มีหลายๆคำด้วยกันที่เราอ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าความหมายมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีคำไหนบ้างที่เรามักจะใช้กันในภาษาไทยเราไปดูกันทีละคำเลยนะคะ คำพ้องเสียงคำแรก คำว่าสุขกับคำว่าสุข เราออกเสียงคำว่าสุขเหมือนกัน แต่เราเขียนไม่เหมือนกัน สุขตัวแรกสะกดด้วยกอไก่ สุขตัวที่สองสะกดด้วยขอไข่ แต่ความหมายต่างกันนะคะ ออกเสียงเหมือนกัน อย่างเช่นคุณย่ากินมะม่วงสุก อย่างมีความสุข สุขตัวแรกก็หมายถึงสุขสุขดิบดิบนะคะ ส่วนสุขตัวที่สองก็หมายถึงความสุขนั่นเองค่ะ มาดูคำพ้องเสียงคู่ที่สองกันนะคะ คำว่าทุกข์กับคำว่าทุกข์คำว่าทุกข์ตัวแรกไม่มีตัวการัน คำว่าทุกข์ตัวที่สองมีขอไข่เป็นตัวการันอยู่ข้างหลังนะคะ ซึ่งสองคำนี้อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เรามาสังเกตความหมายของคำนี้กันนะคะ เราทุกคนล้วนแต่พบกับความทุกข์มาแล้วคำว่าทุกคนไม่มีตัวการันก็คือเราทุกๆคนนะคะ ส่วนความทุกข์ ความทุกข์ ความสุขนะคะ นี่เป็นของคู่กันเนาะ เพราะฉะนั้นน้องๆอ่านออกเสียงนะคะ คำว่าทุกข์ อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่ถ้าเราสังเกตให้ดี สองคำนี้จะมีความหมายไม่เหมือนกันนะคะ เราเรียกคำว่าทุกข์ สองคำนี้เป็นคำพ้องเสียงค่ะ ต่อไปมาดูคำว่าขั้นกับขั้น ขั้นกับขั้น คำว่าขั้นตัวหน้านะคะ ใช้คอควาย แล้วก็มีวรรณยุกต์เอกนะคะ สำหรับขั้นตัวที่สองใช้ขอไข่ ใช้วรรณยุกต์โท ซึ่งเราออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันนะคะ ต่างกันอย่างไรน้องมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันเก็บที่ขั้นหนังสือ ได้ที่ขั้นบันได ฉันเก็บที่ขั้นหนังสือ ได้ที่ขั้นบันได เพราะฉะนั้นสองคำนี้เป็นคำพ้องเสียงที่มีความหมายต่างกันค่ะ มาดูคำพ้องเสียงต่อไปนะคะ คำว่าเยากับคำว่าเยาเป็นคำพ้องเสียง ซึ่งเขียนแตกต่างกัน คำว่าเยาคำแรกมีตัวการัน คำว่าเยาตัวที่สองไม่มีตัวการันนะคะ ต่างกันอย่างไรน้องสังเกตดูตัวอย่างประโยคนะคะ เด็กวัยเยาว์ควรซื้อของราคาเยาว์ คำว่าวัยเยาว์ก็คือเด็ก รุ่นหนุ่มๆนะคะ ซื้อของราคาเยาว์ก็คือราคาไม่แพงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าเยาว์กับคำว่าเยาว์ตรงนี้น้องใช้ให้ถูกต้องนะคะ คำพ้องเสียงต่อไปคำว่าพันกับคำว่าพัน คำว่าพันคำแรกเป็นคำที่มีตัวการัน คำว่าพันตัวที่สองเป็นคำรอหันมีตัวสะกดนะคะ ใช้แตกต่างกันอย่างไรสังเกตตัวอย่างประโยคนะคะ ในสวนมีพันไม้นานาพันธุ์ คำว่าพันตัวหน้าหมายถึงพืชผักสวนครัวพันไม้ชนิดต่างๆ คำว่าพันตัวที่สองนะคะ แตกต่างกับคำแรกนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าพันสองตัวนี้เป็นคำพ้องเสียงที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่มีความหมายต่างกันค่ะ คำพ้องเสียงต่อไปนะคะ คำว่าสันกับคำว่าสัน คำพ้องเสียงนี้ตัวแรก คำว่าสันตัวแรกเป็นคำที่มีรอหัน ตัวที่สองมีรอหันและมีตัวการันด้วยนะคะ สองคำนี้ใช้แตกต่างกัน แตกต่างกันอย่างไรนั้น น้องๆมาสังเกตดูตัวอย่างประโยคนะคะ ครูเลือกสรรผลงานสร้างสรรค์ของนักเรียนเพื่อส่งเข้าประกวด ถ้าเลือกสรรไม่มีตัวการันนะคะ แต่ถ้าหากว่าสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ มีตัวการัน ซึ่งเราใช้คอควายการันนะคะ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ เขียนต่างกันแต่เราออกเสียงเหมือนกันเรียกว่าคำพ้องเสียงค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าโจทย์กับคำว่าโจทย์ น้องสังเกตดูสองคำนี้นะคะคำว่าโจทย์คำแรก ผู้คนโจทย์กันว่า โจทย์ฟ้องจำเลยผิดตัวนะคะ ซึ่งสองคำนี้เป็นคำพ้องเสียงที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เราเขียนต่างกัน ความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะ มาดูสองคำนี้ค่ะ ซึ่งน้องๆมักจะเขียนผิดบ่อยมากที่สุดเลยนะคะคำว่าหน้ากับคำว่าหน้านะคะคำว่าหน้าตัวแรกมีหอนำนอนะคะคำว่าหน้าตัวที่สองนะคะนออานาไม้เอกหน้า ซึ่งน้องเขียนสลับกันผิดมาก เพราะฉะนั้นมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เราควรร่วมมือกันตกแต่งหน้าบ้านให้น่ามอง เพราะฉะนั้นคำว่าหน้าที่มีหอนำก็จะใช้อย่างเช่นคำว่าหน้าบ้านหน้าต่างนะคะ ส่วนคำที่สองคำว่าหน้าตัวข้างหลังนะคะ เรามักจะใช้กับคำว่าน่ารัก น่ามอง น่าเอ็นดู เพราะฉะนั้นใช้คำพ้องสองตัวนี้ให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างคำพ้องเสียงที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้น้องนี้เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากน้องๆยังไม่เข้าใจในตรงไหนน้องๆสามารถอ่านทบทวนได้นะคะสำหรับวันนี้ให้น้องทำแบบฝึกทักษะภาษาไทย หน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ถึงหน้า แปดสิบ ข้อที่สาม นำคำในวงเล็บ เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำพ้อง อย่าลืมนะคะว่าคำพ้องก็คือคำที่มีลักษณะเหมือนกัน หรือซ้ำกัน ซึ่งวันนี้คุณครูได้สอนน้องเกี่ยวกับเรื่องคำพ้องเสียงนะคะ ในชั่วโมงต่อไปเราจะมาดูเกี่ยวกับคำพ้องรูปนะคะสำหรับวันนี้จบบทเรียนแล้วนะคะ อย่าลืมพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ